หนึ่งในเหตุภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่สุดที่มนุษยชาติเคยประสบเกิดขึ้นเมื่อประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน ปีที่แล้ว ในพื้นที่ของอินโดนีเซียในปัจจุบัน เป็นการปะทุของภูเขาไฟขนาดใหญ่บนภูเขาโทบา นอกจากนี้ยังเป็นการปะทุครั้งใหญ่ที่สุดบนโลกในช่วง สองล้านปีที่ผ่านมาด้วย แม้แต่โศกนาฏกรรมของเมือง Pompei เมื่อภูเขาไฟวีซูเวียสทำลายเมืองทั้งเมือง ก็ยังไม่ใหญ่ขนาดนี้ ในช่วงเวลาที่ภูเขาไฟโทบาเกิดการปะทุ มนุษยชาติเข้าใกล้การสูญพันธุ์มากที่สุด และปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวภูเขาไฟ แต่เป็นผลกระทบที่ตามมาหลังจากนั้น การศึกษาบางชิ้นกล่าวว่า คน สามพัน ถึง หนึ่งหมื่น คนเอาชีวิตรอดมาได้ในช่วงเวลาหลังการปะทุ ในช่วงที่เกิดภัยพิบัติ ภูเขาไฟโทบาได้ปล่อยเถ้าและเขม่าภูเขาไฟออกมาหลายล้านตัน เมฆนี้กระจายตัวไปทั่วท้องฟ้า บดบังดวงอาทิตย์ในอินเดีย อินโดนีเซีย และเหนือมหาสมุทรอินเดีย นักวิทยาศาสตร์บางคนกล่าวว่า โลกจมดิ่งสู่ฤดูหนาวของภูเขาไฟเป็นเวลาหลายสิบปี ลองมองออกไปนอกหน้าต่างในวันที่เมฆมาก คุณเห็นเมฆสีเทาที่ปกคลุมท้องฟ้าหรือเปล่า แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น เมฆก็ยังปล่อยให้แสงแดดส่องผ่านมาได้ ในช่วงเวลาที่โทบาระเบิด มันเลวร้ายกว่านั้นมาก เนื่องจากซัลเฟอร์ไดออกไซด์ในเถ้าภูเขาไฟสะท้อนแสงแดดกลับไป ฝุ่นและขี้เถ้าลอยอยู่เป็นเวลานาน บางทีพวกมันอาจลอยไปทั่วโลกและทำลายสิ่งมีชีวิตมากมาย พืชจำนวนมากไม่สามารถอยู่รอดได้เนื่องจากขาดแสงแดด นอกจากนี้ อุณหภูมิของโลกยังลดลงหลายองศา ซึ่งนำไปสู่ภัยพิบัติครั้งใหม่ ในโลกปัจจุบัน อุณหภูมิไม่ส่งผลกระทบต่อผู้ที่อยู่อาศัยในเมืองมากนัก แต่สำหรับในธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยก็อาจทำให้เกิดผลกระทบที่รุนแรงได้ ตัวอย่างเช่น พืชและแมลงบางชนิดอยู่รอดได้ในอุณหภูมิคงที่มานานหลายพันปี และอากาศที่เย็นจัดก็ทำลายพวกมัน สิ่งนี้นำไปสู่สภาวะที่สัตว์เกือบทุกชนิดไม่ได้รับอาหารอย่างเพียงพอสำหรับเลี้ยงลูกของมัน ประชากรของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในธรรมชาติกำลังลดลง มนุษย์โบราณในยุคนั้นดำรงชีวิตด้วยการล่าสัตว์กินพืชและเก็บผลเบอร์รี่ ผลไม้ และเห็ด แต่การระเบิดได้ทำลายสิ่งเหล่านี้เกือบทั้งหมด นอกจากนี้การขาดแสงทำให้ขาดวิตามินดี ส่งผลให้ผู้คนอดอยากและพวกเขาก็หดหู่สิ้นหวัง อย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์บางคนคิดว่าหลายคนรอดชีวิตจากช่วงเวลานี้ได้ค่อนข้างง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่อยู่อาศัยบนชายฝั่งของแอฟริกาใต้ มหาสมุทรได้รับความเสียหายน้อยที่สุดจากภัยพิบัติ และชนเผ่าที่อาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำจับปลาได้มากมาย ทั้งสองประเด็นนี้ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ นักวิทยาศาสตร์ยังคงพยายามสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับพัฒนาการของมนุษย์หลังจากการระเบิดของภูเขาไฟครั้งใหญ่นี้ ประมาณ ห้าหมื่น ปีหลังจากการปะทุของโทบา เมื่อดวงอาทิตย์เคลื่อนผ่านเมฆหนาสีเทาได้ในที่สุด และเถ้าถ่านตกลงมาบนพื้นดิน ธรรมชาติและมนุษย์ก็เริ่มคืนสู่สมดุลเดิม แต่อากาศที่อบอุ่นไม่ได้เริ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เนื่องจากยุคน้ำแข็งได้เริ่มขึ้นแล้ว และปัญหานี้รุนแรงมากกว่า เนื่องจากมันกินเวลานานนับพันปี กิจกรรมของดวงอาทิตย์ที่ลดลงและการเปลี่ยนแปลงวงโคจรของโลก ทำให้อุณหภูมิลดลงอย่างมาก ความหนาวเย็นที่ยาวนานปกคลุมเกือบทั่วโลก ทำให้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดต้องอพยพและดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด สัตว์ที่ทรงพลังอย่างแมมมอธและเสือเขี้ยวดาบไม่สามารถอยู่รอดในยุคน้ำแข็งได้ แต่โฮโมเซเปียนปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศใหม่นี้ได้ พวกเขาซ่อนตัวอยู่ในถ้ำ ก่อไฟ และพัฒนาทักษะในการล่าสัตว์ขึ้นมา ดังนั้นในแง่หนึ่ง ยุคน้ำแข็งทำให้มนุษยชาติแข็งแกร่งขึ้น ในโลกสมัยใหม่ สภาพอากาศเช่นนี้ก่อให้เกิดปัญหาสำคัญต่อเศรษฐกิจโลก และสร้างวิกฤตทางการเงินทั่วโลกได้ ช่วงสุดท้ายที่คล้ายกับยุคน้ำแข็งเกิดขึ้นเมื่อต้นศตวรรษที่ สิบเก้า ภูเขาไฟแทมโบราในอินโดนีเซียระเบิดและปล่อยหินภูเขาไฟ เขม่าและเถ้าภูเขาไฟหลายล้านตันขึ้นสู่ท้องฟ้า คนที่อาศัยอยู่บนเกาะภูเขาไฟได้รับความเสียหายที่รุนแรงอย่างมากทันที และผลของการระเบิดก็เริ่มลามไปทั่วโลก ภูเขาไฟบดบังแสงอาทิตย์อีกครั้ง และนำไปสู่ปีที่หนาวที่สุดในอเมริกาเหนือและยูเรเชีย ปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก เป็นปีที่ระบุไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นปีที่ไม่มีฤดูร้อน เมฆหนาได้เพิ่มความชื้นและลดอุณหภูมิในหลายพื้นที่ ในฤดูร้อนปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก ในยุโรปกลาง ยุโรปตะวันออก และอเมริกาเหนือ สภาพอากาศที่ชื้นและความหนาวเย็นทำลายผลผลิต ราคาสินค้าสูงขึ้น และคนยากไร้ไม่สามารถเข้าถึงอาหารได้ การคมนาคมขนส่งก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน สมัยนั้นผู้คนใช้ม้าในการเดินทางสัญจร และเนื่องจากข้าวโอ๊ตมีราคาแพง หลายคนจึงเลี้ยงมันไว้ไม่ไหว หลายคนเชื่อว่าสถานการณ์เหล่านี้เป็นแรงบันดาลใจให้นักประดิษฐ์คาร์ลเดรส สร้างจักรยานคันแรกของโลกขึ้นมา นอกจากนี้ยังมีทฤษฎีที่ว่าการปะทุของแทมโบราเป็นจุดกำเนิดของ Frankenstein นักเขียนหลายคนรวมถึงโบรอนและเชอร์รี่ รวมตัวกันอยู่ในบ้านพักในสวิตเซอร์แลนด์ ที่ที่พวกเขาเริ่มเขียนเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์ อากาศที่เลวร้ายและฝนที่ตกหนักด้านนอก เป็นแรงบันดาลใจให้แมรี่เชอร์รี่เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับด็อกเตอร์ Frankenstein และสัตว์ประหลาดของเขา จนถึงตอนนี้ภูเขาไฟลูกนี้ยังคง active อยู่ แต่จะไม่มีการระเบิดอีกแล้ว แต่ถ้ามันเกิดขึ้นอีกครั้งล่ะ เราพร้อมไหม มันน่าจะมีผลกระทบน้อยลง เนื่องจากเรามีเทคโนโลยี มีโรงเพาะเลี้ยงขนาดใหญ่ และโรงเรือนที่เราสามารถเลี้ยงปศุสัตว์ ปลูกผัก และผลไม้ แน่นอนว่าฤดูหนาวจะทำให้เกิดวิกฤตตลอดทั้งปี แต่เราจะสามารถอยู่รอดได้อย่างง่ายดาย ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เกิดภัยพิบัติขึ้นอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติเท่านั้น แต่เกิดจากมนุษย์เราด้วย ในเวลานั้น หลายประเทศต้องพึ่งพาพืชผลเป็นอย่างมาก พื้นที่กว้างใหญ่ถูกนำไปปลูกพืช และมีการทำการเกษตรมากเกินไป ดังนั้น เมื่อเริ่มเกิดภัยแล้งอย่างรุนแรง ดินก็เสื่อมสภาพอย่างรวดเร็ว พื้นดินขาดสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของข้าวสาลีและข้าวโพด สภาวะเช่นนี้ทำให้ดินชั้นบนสุดกลายเป็นฝุ่นขนาดเล็ก จากนั้นกระแสลมที่พัดมาจากฝั่งตะวันตกก็พัดเข้าสู่รัฐต่างๆ เช่น โคโลราโด เนบราสกา เท็กซัส และโอคลาโฮมา พวกมันพัดฝุ่นขึ้นไปในอากาศและก่อตัวเป็นเมฆหนาทึบ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ท้าทายที่สุดในภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ มันกลายเป็นอ่างเก็บฝุ่น กินเวลาถึง แปด ปี และทำให้ผู้คนจำนวนมากต้องละทิ้งบ้านและย้ายไปอยู่ในรัฐอื่น พายุฝุ่นรุนแรงมากจนบดบังแสงอาทิตย์ในกรุงวอชิงตันดีซี เมื่อเมืองทั้งเมืองถูกปกคลุมด้วยพายุทราย ซึ่งทำให้หายใจลำบากมาก แม้แต่กัปตันเรือที่อยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกก็รายงานว่ามันเป็นอากาศเสีย แผ่นดินไหวที่รุนแรง การปะทุของภูเขาไฟขนาดใหญ่ น้ำท่วม ไฟไหม้ และพายุเฮอริเคนทำให้สัตว์ทุกสายพันธุ์หายไปจากโลก แต่มนุษย์อยู่รอดได้เสมอแม้ในสภาวะที่ลำบากที่สุด ดังนั้น อย่าเพิ่งกังวลกับภัยพิบัติระดับโลกครั้งต่อไป เราจะจัดการมันได้ หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะ แต่จะเป็นอย่างไรถ้าเกิดภัยพิบัติระดับโลกขึ้นจริงๆ เช่นอุกกาบาตลูกใหญ่พุ่งชนโลก หรือชั้นบรรยากาศเป็นพิษ ในกรณีนี้ การไปอยู่บนเกาะที่ห่างไกลน่าจะดีที่สุด หรือบินไปดวงจันทร์ สิ่งสำคัญคือเราต้องกลับมาได้ด้วย เพราะท้ายที่สุดแล้ว ไม่ช้าก็เร็ว ภัยพิบัติก็จะสิ้นสุดลง และโลกอาจจะถูกรีเซ็ตใหม่ อีกทางเลือกหนึ่งคือการอาศัยอยู่ในหลุมหลบภัยใต้ดิน ที่มีอาหารและออกซิเจนสำรองจำนวนมาก มีคนประมาณ แปดพัน ล้านคนอาศัยอยู่ในโลกใบนี้ เพื่อให้มนุษยชาติกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งหลังจากภัยพิบัติ ประชากร หนึ่งร้อยถึงห้าร้อย คนก็เพียงพอแล้ว มีหลายกรณีในประวัติศาสตร์โลกที่ชนเผ่าเล็กๆ ซึ่งมีประชากรไม่กี่ร้อยคน อาศัยอยู่มาหลายศตวรรษหรือเป็นพันปี อย่างไรก็ตาม ในการจะทำเช่นนี้ คุณต้องไม่อยู่ในเมืองใหญ่ๆ เมืองใหญ่ผลิตอาหารเองไม่ได้ พวกเขาต้องพึ่งพาการเกษตรและพืชผลเป็นอย่างมาก ในช่วงที่เกิดภัยพิบัติระดับโลก ไม่มีใครยอมเสียอาหารให้เมืองอื่นๆ ความหิวโหยจะนำไปสู่ความโกลาหลที่รุนแรง เพื่อให้มีชีวิตที่ดี คนจะต้องออกจากเมืองของตัวเองไป และใช้ชีวิตแบบมนุษย์โบราณในยุคหินใหม่ เมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีที่แล้ว หลังสิ้นสุดยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้าย คนในเวลานั้นแยกกันอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ประชากรของแต่ละหมู่บ้านมีตั้งแต่ สองถึงสามร้อย ถึง หนึ่งพัน คน พวกเขาอยู่กันอย่างอิสระ จัดหาอาหาร และสร้างครอบครัวใหญ่ อันที่จริง มันก็ไม่ใช่ทางเลือกที่แย่นักหลังเกิดภัยพิบัติระดับโลกนะ กับการปลูกผักในฟาร์มเล็กๆ กินอาหารเพื่อสุขภาพ และมีความสุขไปกับธรรมชาติ